อืมไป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 
น้ำตบเนี่ยเราก็ต้องตบด้วย
อืม อืม อืมเอา
อ๋อ พี่ชายสั่งแก้มาบอกหรืออะไร
บอกกระเสือน กล่องเบอร์เกอร์
เจ้าหอบปะนี่
อืม อืม
เต้นให้เบิ่งแน่ไว้ นครปฐมฝนตกบ่ลูกบ่ตกได้ค่ะแม่ ฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็แต่กับว่าฮ้อนซ้ำมันมือเขาไปอุบลเนาะสัตว์
แม่
อู้วันนั้นร้อนมาก
แอร์ไม่เย็นเลยในห้อง
แอร์บ่เย็นพร้อมบัดนี้ลงผิวเทิงได้เอาใดลมเย็นเป่ากันผู้หนึงถือใดผู้หนึงลงผิวผู้หนึงพัดเจ้าของ
เรื่องผัดกระเพาะ
เทิงหยือเทิงแป้งอ่ะ น่ะก็เลยหยือซ้ำ แต่วันนั้นคนเยอะเนาะพี่ชัดอยู่เซ็นทรัลอุบลเนาะ สองสั่นสามสั่นเลี่ยงหลายไส้เต็มหมด
เรียงไหนสาย ไม่คือเรียงไหนสาย
สวัสดีครับน้องยูกิบิมบัมบู
เอา
สวัสดีพี่เหนือค่ะ
เออ เออ
อ๋อเราก็เห็นเฟซหนูวะ
เออ
อุ๊ย เอานั่นไอ้ซัดไพ่มือออกหลายอีกแล้ว
เออออกรวด
ทาไปเลยบ่
เออ สิไปเบิ่งไฟมือไม่อยู่
มือนะ
จะไปดูไฟมือของชาแนล
มันต่างกันแบบไหนพี่ชัด
อ่ะตัวนั้นมันจะเป็นอ่า เป็นเนื้อเจลมันจะลื่นกว่า เกลี่ยง่ายกว่า
อันใดท่าเลยบ่หยือ
อันนี้ก็ว่าเยอะอันนั้นก็ว่าเยอะ
แต่ว่า ตั้งแต่แต่งน้ำซามาหนูก็เคยใส่แต่อันนี้แหละ อ๋อมันมีของชาแนลด้วยบอกพี่ชัด
นี่ครับ
พรายหมอ ตะกี้เอิญแต่แนวลายเพราะบ่หูจักว่าเขาเอิญหยัง พี่ชัดเอาอันครีมลายมาทาหน่อยเพิ่นวะ
อืม อะไรคือครีมลาย อืม
คิดถึงนะคะแม่แม่ โอ้โหฟิลเตอร์ลอยมากเดี๋ยวเป่าแตะแตะแตะอันก่อน
บางแล้วก็โอ้โหฟิลเตอร์ลอยมากเลย
อู้หูอื้อหือ
แล้วก็เบอร์
มันจะมีสองเม็ดที่ใหญ่กับอีกสองเม็ด กินบะหมี่กินชามมากกินยา แสดงห้าทุ่มตรงค่ะ เราถอดฟิลเตอร์ได้แล้วเราใส่อันนี้แล้ว ดำ
สุดยอดมากเลย
พี่โยกตื่นตื่นไว้สั้นอปอพ่อรอดจ้าจองอ๋อวันเกิดหนู ใช่ไหมคะ
สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากเลย ไอ้ซาแต้งเป็นยังวันเกิดหนู
แจ้งเตือน
อปพลสหอผู้ใหญ่บ้านกำนัน
กำลัง
ได้เป็นกำนันบอก นี่จะแต่งเป็นหยังแต่งเป็นผู้ว่าเต้ ไม่แต่งเป็นหยัง นี่จะแต่งเป็น ตามใจฉันมั้
เออ
แม่แม่บอกว่าอะไรนะทีมสวยโสดจีบได้บอก เจ้าของงานแม่แม่ฟิกเจ้าของงานมาว่าแต่งธีมสวยโสดจีบได้ โอเคแค่นี้พอขึ้นเวทีได้โอ้ย ไปงานสวยเนาะครับสวัสดีพี่กอดค่ะ ฮัดฮัดฮัด ฮัดฮัด
เออหัวแบบ ดีเหมือนกัน
แบบใด
เนี่ย
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
เอานั่นมันมาเองอัตโนมัติ อัตโนมือ
อัตโมนัส
อัต นี่นะคะเป็นประตูอัตโมนัสบอก อัต จะออกรางวัลโดยเครื่องออกรางวัลอัตโมนัสอัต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 นิโมนัส สรุปแล้วอะไรอัดอะไร
อัตโนมือ
ชอบน้องอยู่เต้นกลางทะเล สวยมากขอบคุณค่ะ พี่เฟิร์สไป ไปอุดรแล้วค่ะพี่เฟิร์สเตรียมค่ะทหาร เอาใจช่วยพี่เฟิร์สด้วยนะคะอย่าให้เราติดเด้อ
เออ
สาธุ นี่ตูนอาย เอาหูข้างนึงคือขาวหูข้างนึงกะแหละ สีเธอไม่ได้
เล่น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 
ก็เลยสีแม่ซื้อแทน ชีแม่ยังดูอยู่ไหมเนี่ย
นั่น นั่น
ลงซื้อๆบ่ให้แม่แม่เห็นหน้าเลยอะ เออนั่นโอ้ย เหี่ยวกับว่าปิดประตู
แค่ปาก
ถ้าอายติดทหารล่ะสิให้บ่ลูกก็ให้แล้วเนาะแม่ เสื้อสีได้มาบัดนี้เสื้อสีได้พอกัน
จีบเธอไม่ได้
โอ้
เออ
ไม่ได้แต่งเองนะพี่ชายแต่งให้ค่ะ อันนี้ลงลองพื้นลองพี่ชายเฉยๆเพราะว่า ไลฟ์สดหน้าเราจะไล่ไม่ได้ สวัสดีพี่ตั้มค่ะผู้บริหารกรุงเทพบันเทิงศิลป์พี่ตั้มรับตลกไหมคะ
มา แม่เก้าอี้บ่มีแล้ว ขอเก้าอี้ห้องข้างๆนะครับ
ได้ซาไปข้อแม่เรื่อยซา ไม่เบื่อแต่งหน้าหรอทำไมไม่แต่งหลังบ้างเอา <laughs> พี่ตั้มอ่ะ พี่ตั้มอยู่ไหนคะ อยู่กรุงเทพหรอหรืออยู่อีสาน สีบซาไม่ได้ แต่งหน้าต้องทาตาไหม พี่ตั้มเรากวน
ผู้ใด
พี่ตั้ม
ไม่ได้ทานะครับ
เอา ไอ้ซันเขาไปอันสมัครตลกกันคณะกรุงเทพบันเทิงศิลป์ป่ะ
อะไรเนี่ยเพิ่นสิรับบ่ล่ะ
ไม่ไม่ เออแม่แม่ไม่ต้องถามนะคะว่ามีมุกอะไรมาเล่นขนาดยังไม่คิดมุกก็ตลกแล้วค่ะแค่เห็นหน้าก็ตลกแล้ว
อืม
สิบเอ็ดเจอกันเอาอีแม่สิมาบ่คะ เอาแม่อู้อยู่ไหนแม่อู้กลับไทยแล้วบ่
แกอะไรอยู่
วันนี้ขึ้นห้าทุ่มค่ะ
ว่ามีกวนซื่อๆนะ
คือตอนมาแต่งแรกๆนะหนูจนยาน <laughs> อาจารย์มาแต่งให้หนูรอบแรกแล้วมันว่าท่านได้รู้จักเล่าหน่อยไหมคะแล้วบัดนี้เราก็นี่นี่ข้างเขียวอาจารย์หนูก็ยานหนูคือยานเนาะตอนนั้นหนูก็บ่ค่อยสนิทนำไผ
ได้ไง อืม
ตอนนั้นก็สิบสามเนาะสิบสองสิบสามปี
นะเอา
บ่ค่อยเอา
อืม
บ่ค่อยสนิทนำผู้ใดบ่ค่อยเว้านำไผ เอาไปมามาแต่งรอบสองพี่ชายจังสันจังสีนู่นนั่นนี่ลืมแหละ มาอีกบัดนี้ หาแต่เนี่ยมาเว้ากัน
หน้าก็คือจั่งแต่งหน้าบ่เป็นนี่ หน้าหน้าสร้างนี่
อืม อุ้ยบอล่ะ <coughs> ทำทรงอะไรบอกพี่หยกนะ พี่เฟิร์ส พี่ถึงยังโอ้ ถึงตอนไหนนะอันพี่หยกอะ แปลกๆหนูนี่แปลกตอนนี้ เอา
เอา